สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างคม Power Sing นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาอาการสวิตช์ switching หรือว่า stepup นะครับ มีอาการแบบว่าใช้งานไปแล้วตัวฟิวส์ ฟิวส์ตรงนี้นะครับ ฟิวส์ตรงนี้ขาดหรือว่าช็อตนะครับ ขาดครับว่ามันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงนะครับผม ก็จากประสบการณ์ตรงของช่างคมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ คนอื่น หรือว่าไม่เกี่ยวกับทฤษฎีไหน อันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ที่เคยเจอให้ฟังนะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับ ว่าของผมเนี่ยเคยเจอยังไง แล้วก็ ใช้งานยังไง แล้วมันตัดยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็เรารู้กันอยู่นะครับ stepup เขาทำหน้าที่อะไรกันเนาะ ก็จะไม่อธิบายในส่วนของ stepup นะครับผม เพราะว่ารู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวบอกคร่าวๆก็ได้นะครับผม ตัว stepup เนี่ยก็คือเอาไว้ในการเพิ่มแรงดันไฟนะครับ จากแรงดันที่จุดต่ำไปหาจุดสูงนะครับ เช่นแรงดันต้นทางที่เข้า stepup ด้านขา in นะครับผม อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เราอยากได้แรงดันที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ เราก็ใช้ตัว stepup เข้าไปทำการเพิ่มแรงดันให้นั่นเองนะครับ โดยจะมี วี อาร์ นะครับ วี อาร์ พวกนี้ ปุ่มสีฟ้าพวกนี้ ปรับนะครับ วี อาร์ ปรับ ต่างๆนะครับ ส่วนวิธีการปรับใช้งานเนี่ยก็ให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ของช่างคม Power Sing ที่ทำไว้ให้แล้ววิธีการปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับผม ก็ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเลยกันนะครับ หลักๆนี่หลายๆคน สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ทั้งทางแชท ทางคอมเมนต์ ทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับว่า ช่าง เจ้าตัว Step Up เนี่ยผมมีปัญหาว่าฟิวส์ตรงนี้ นี่ครับผมฟิวส์ตรงเนี้ยใช้งานไปแล้วมันช็อตมันขาดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำไมมันขาดมันเกิดจากอะไรได้บ้าง เราจะแก้ยังไงบ้างนะครับผม ก็เบื้องต้นก็ที่เคยเจอนะครับ ที่เคยเจอนะของช่างคมเองนะครับ ถ้าไม่ ถูกถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัย อันนี้ประสบการณ์ของผมที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม ของผมเนี่ยเคยเจออยู่รอบหนึ่ง ชุดนั้นเป็นแอมที่ใช้ขับก็คือตัว แซด เค เอช ที สองหนึ่ง นะครับผม แยกเบสอิสระนะครับ มีตัว สามศูนย์ศูนย์สอง เข้าไปพ่วงด้วยเนาะ ก็ประเด็นหลักๆก็คือจะเล่าแบบรวบรัดเนาะ ประเด็นหลักๆที่มันขาด เพราะว่ากระแสมันเกิน มันดึงกระแสไปเยอะนะครับ แล้วตรงนี้จ่ายให้ไม่ทันนะ ทำไมถึงจ่ายให้ไม่ทันนะครับ แบตเตอรี่ของ ช่างคมที่ใช้ในชุดนั้นตอนนั้นอาจจะเป็น ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับผม ก็ดันไฟไปที่ประมาณ สามสิบ โวลต์ได้ สามสิบ โวลต์ถึง สามสิบสอง โวลต์ อะไรประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ใช้ stepup ตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ซึ่งตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ยเขาจะมี ฟิวส์ ตัวนี้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ต่อขาต่อหนึ่งตัวนะครับ ตัวเนี้ย นี่ เออ เดี๋ยวกล้องโฟกัสนิดนึง มันจะมีเลขบอกอยู่นะครับ นี่นะครับ เขียนว่า หนึ่งห้า ก็คือทนกระแสที่จ่ายฝั่งเข้าได้ สิบห้า แอมป์นั่นเองนะครับผม ทนกระแสได้ สิบห้า แอมป์ ถ้ามันดึงกระแสเยอะกว่า สิบห้า แอมป์ตัวเนี้ย ฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาด ไส้ในจะขาดทันทีนะครับผม เพื่อป้องกันแอมป์ช็อตนะครับ ซึ่งวันนั้นอะฟิวส์ขาดหนึ่งชุดของผมช่างคม เพราะว่า อ่า อัดเบสเข้าไปเยอะช่วง test ให้ลูกค้านะครับ เป็นตู้ประกอบ แปด นิ้วคู่นะครับ ขับ sub แปด นิ้วคู่ ฟิวส์ฝั่งนี้ขาดไปเลย เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัว stepup อ่ะยังไม่พังนะครับ ไม่เสียนะ เพราะว่ามันตัดที่ฟิวส์ตรงนี้ก่อน ดึงกระแสไปเยอะเกินนะครับผม หลังจากนั้นช่างคมก็มานั่งคิดวิเคราะห์ เอ้ย สาเหตุอะไร ก็เบื้องต้นที่บอกไปก็น่าจะเกี่ยวกับการดึงกระแสที่เยอะเกินที่ตัวฟิวส์รองรับได้ที่ สิบห้า แอมป์นะครับผม การทดลองของผมก็คือเปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้ สอง ชุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตัว สิบห้า แอมป์เนี่ยเป็นตัว ยี่สิบห้า แอมป์หรือ ยี่สิบ แอมป์นะครับผม ผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนโดย โดยเอาตัวไหนมา ผมไปเอาของตัวนี้มา ผมลองเปลี่ยนเอาตัวของ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์มา ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ มีพัดลมในตัวเนาะ ตัว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เนี่ย เขาจะให้มาที่ ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามตัวนะครับผม ฝั่งขาเข้า ยี่สิบ แอมป์ ทนแรงดันได้ ยี่สิบ แอมป์ ผมก็ไปยืมตัวนี้มา สีเหลือง เอามาใส่ตัวที่มันขาดนะครับ ตัวที่มันขาดแบบนี้ ก็ใส่ ยี่สิบ แอมป์เข้าไป โอเค แล้วก็ต่อระบบเหมือนเดิม แล้วก็ test อ้าว ปรากฏว่าไม่ขาด ใช้งานได้สบาย ไม่มีตัด ไม่มีขาด ไม่มีช็อตนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่า อ๋อ ที่มันตัดเนี่ย เป็นเพราะเราเวลาเราต่อพ่วงแอมป์หลายๆตัวเนี่ย มันดึงกระแสค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะแรง แล้วตัว stepup ที่เขาให้ฟิวส์ standard มาเนี่ย มันทนกระแสได้น้อย ทำให้มันตัดนะครับ ทำให้มันตัดนะ ก็เลยจะแบ่งปันความรู้เพื่อนๆนะครับ ว่าก็ถ้าใครซื้อมาแล้วว่ามันตัดนะ มันตัดแล้วช็อตตรงฟิวส์ตรงนี้นะครับผม ก็ให้เปลี่ยน เปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้เป็น ยี่สิบ แอมป์เบื้องต้นนะครับ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า แอมป์สำหรับตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็แนะนำเป็น ยี่สิบห้า แอมป์เลยละกันเนาะ ที่รองรับกระแสได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์อยู่แล้วนะ เขาให้มา ยี่สิบ แอมป์แล้ว แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนเนี่ย ผมก็แนะนำไปประมาณ สามสิบ แอมป์เนาะ สามสิบ แอมป์ก็หาซื้อมาเปลี่ยนได้เลยถ้ามันช็อต หรือไม่ก็เปลี่ยนไว้ก่อนเลยก่อนจะนำไปใช้งานนะครับ ซึ่งฟิวส์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นฟิวส์รถยนต์ เป็นขาตะเกียบแบบนี้นะครับผม นี่ ซึ่งตัวนี้ของช่างคมก็ซื้อมาสต็อกไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สามสิบ แอมป์นะครับ สีเขียว มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ฟิวส์นี้ให้ไปหาซื้อกันเอง ที่ Shopee Lazada มีครับ นี่ มันไม่ค่อยโฟกัส เป็นเลข สามสิบ นะครับ ตรงนี้ สามสิบ แอมป์ ก็คือทนกระแสผ่านได้ สามสิบ แอมป์ ถ้าเกินนี้ฟิวส์จะขาดอัตโนมัตินะครับ เป็น safe power ของเขานั่นเอง โอเคนะครับ ก็หาเลือกซื้อได้เลย ราคาไม่แพงครับพวกนี้ก็เอามาเปลี่ยนก่อนใช้งานก็ได้เพื่อป้องกันการขาดจะได้ไม่ต้องแก้ไขทีหลัง แต่จะใส่เยอะเกินนะครับผมใส่เพิ่มเข้าไปอีกประมาณ หนึ่ง เท่า หรือ ศูนย์จุดห้า เท่าก็พอประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวเล็กเป็นอะไรนะ สิบห้า แอมป์ก็ใส่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าตัว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เนี่ยมันเป็น ยี่สิบ แอมป์อยู่แล้ว ก็ใส่ที่ เอ่อ สามสิบ ถึง สามสิบห้า แอมป์นะครับ ก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ ถ้าใครมีทิปดีๆก็ฝากทำคลิปวิดีโอบอกเพื่อนๆเหมือนผมด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าสายช่างสายประกอบสายทำเองอ่ะค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้เอามาแบ่งปันกันสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ หรือว่าแก้ไขผมมองว่าถาวรได้เลยแหละ แค่เปลี่ยนฟิวส์อันนี้ตัวฟิวส์สีขาวเนี่ย ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับไอ้ switching ตัวเล็กๆแบบนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้เท่าไหร่หรอก มันปล่อยกระแสได้น้อยแล้วก็ไม่ค่อยทนนะครับ ถ้าใครจะเริ่มใช้งาน stepup ก็แนะนำเป็นตัวอย่างน้อยเลยก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไปเลย ใช้ตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไปเลยนะครับ มันจะมีสองแบบนะ คาปาเขียวกับคาปาดำ ส่วนตัวจะใช้คาปาสีดำมากกว่า รู้สึกว่าจะใช้ทนทานกว่าไอตัวคาปาเขียวแบบนี้นะครับผม ก็ไม่รู้มันผลิตโรงงานมาโรงงานเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะใช้ตัวนี้จะดีกว่าเนาะ ไม่ใช่รู้สึกหรอก ที่ใช้ใช้มานั่นแหละ ผมว่าตัวนี้ดีกว่านะ หรือถ้าถ้าใครมีงบเยอะก็จัดตัวใหญ่ไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ปล่อยกระแสได้ สี่สิบ แอมป์เนี่ย ผมว่าคุ้มกว่าอ๋อคุ้มกว่า ซื้อทีเดียวจบราคาต่างกันก็ไม่เยอะจากตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับถ้า คลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อันดับแรกเลยฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยตัวไหนนะครับผมยินดีที่จะนา นามานำเสนอนะครับในความรู้ที่มีให้นะครับผม มีความรู้แบบไหนก็อาจจะมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ช่างคม Power Sing ให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งฝากไปติดตามช่องคมซ่า อาร์ ซี Thailand นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถบังคับ อาร์ ซี ต่างๆแมคโครรถดัมรถเกต รถแท็กเตอร์อะไรพวกนี้แหละอ่าเป็นความชอบส่วนตัวก็เลยจะทำช่องมาด้วยนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ